ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็ มาดึงน้ำ ใส่ข้าวโพดนะข้าวโพดก็ยังเหลืออีกหนึ่งแปลง บ่อนี้ก็เป็นบ่อนาหกนะ นี่นะ ออก3 นิ้ว นี่นะน้ำออกก็อย่างนี้นะ นี่น้ำออกประมาณนี้เลยนะ เป็นยินดีเทอร์ไบน์นะ ก็ต่อไปก็สายนี้ เดินไปก็หนึ่งเส้นนะก็100 เมตร แล้วก็ไปเข้าข้าวโพดก็อยู่นู้นนะ ข้าวโพดก็ได้ประมาณ70 วันนะ ครับก็เพื่อนๆถามกันมาเยอะนะนี่นะคันเร่ง ใครสนใจคันเร่งก็ ทักมาหา ลุงน้อยได้นะ นี่นะคันเร่ง ทนนะคันเร่งรุ่นเนี้ย ทนมากนะ ครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ